สวัสดีนะท่านผู้ชม ก็เราก็กลับรถคนละคันนะพี่น้องเอ้ย เอาปั่นเข้าให้ปั่นเข้าปั่นเข้าเออ จะได้แข็งแรง เออปั่นเข้าให้ปั่นปั่นไป เฮ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ย เกือบแล้วหน้าเวอเลย โอ้ยมันเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี่ เกือบสุยเขาให้ <laughs> ฮะ อะไร <laughs> สบายใจ เฮ้ยเอาเอาอีกแล้วโอ้ย อ้าวรถจะพังแล้ว เฮ้ยรถจะพังแล้วจะได้จูงกลับแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบชนแล้ว เออรถมันจะรถมันจะพังแล้ว อ้าวเอาไงล่ะทีนี้ รถใกล้จะพังแล้วพี่น้องเอ้ย ถนนเนี่ยพังหมดแล้วเนี่ย ดูทุกท่าน ดูถนน ดู ถนนพังหมดแล้ว น้ำกัดเซาะ วอนชาวบ้านเนาะที่ทำปลูกมันเนี่ยอย่า อย่าเอาน้ำเนี่ยระบายเข้าถนนเลยสงสารถนน นะ เพราะถนนเนี่ยขาด เพราะว่าเขาปลูกมันแล้วเอาร่องมันเข้าถนน ฮะ รถมันจะพังแล้วนะเจ้าขี่ไม่เป็นน่ะ แวะก่อนอัปเดตก่อน เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาทำอะไรกันตรงโน้นนะทุกท่าน เอามาไล่ พอจอดรถแล้วก็วิ่งหนี อ่ะตอนนี้ก็ เขาสรุปเขาทำเป็นถนนนะทุกท่าน เขาทำเป็นถนนแบบสามารถขับรถขึ้นไปด้านบนได้ นี่ขับรถขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ตอนนี้น้ำก็ เจิ่งงองมาถึงตรงนี้แล้ว น้ำน่าจะเต็มที่แล้วล่ะทุกท่านน่าจะ สปริงเวย์ น่าจะล้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำมันล้นฝายชะลอน้ำหรือเปล่า นนกลุ่มวัยรุ่นหรือเปล่านะ หรือว่าเขาทำงาน ไม่แน่ใจรถแมคโครก็รู้สึกว่า ย้ายมาทำตรงนี้แล้วนะท่านคันหนึ่ง โน่นย้ายมาทำตรงโน้นหนึ่งคันนะ เอ่อส่วนคนบ้าเห็ดก็ ปั่นจักรยานไป เออ ตรงนั้นเป็นเขาทำงานหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นไม่รู้นะ เดี๋ยวเราขี่รถไปดูก่อนนะท่าน เขาทำงานกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่น ตอนนี้รถแมคโครก็กำลังจกฝั่งนี้นะฮะ ย้ายมาทำฝั่งนี้นะท่านนี่ ย้ายมาทำฝั่งนี้หนึ่งคัน อ่ะเราก็กลับบ้านนะทุกท่าน เอาแมคโครมาทำตรงนี้ โอ้เขาทำงาน โอ้น้ำนี่ตรงนี้ที่เราเอาฟืนวันนั้นนี่ เอาฟืนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ตรงนี้ที่เอาฟืนนี่ตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะเรียบร้อย โอ้เลิกงานแล้วพอดี โอ้ไม่ได้จัดบอกวันนี้นะ <laughs> โอ้น้ำเริ่มมาล้นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำ โอ้หลานนะทุกท่าน ฮะ น้ำเริ่ม ล้นเขื่อนล้นอ่างแล้ว นี่ยังมีฟืนอีกเยอะอยู่เพียบอยู่นี่ นี่ฟืนนะพี่น้องเอ้ย แบบเหลือเยอะเลยไม่มีใครเอาพี่น้อง ไม่ใช่ไม่มีใครเอาเขาไม่ว่าง เขาลงนากันช่วงนี้ นี่ต้นไม้ข้างเขื่อนเนี่ยต้น ต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยทางกรมชลประทานเนี่ยเขาให้ตัดนะทุกท่าน เขาให้ตัดได้นะปกตินะ พวกเราชาวบ้านเนี่ยจะรวมตัวกันตัดนะออกจากสันเขื่อนเพื่อป้องกันไม่ให้สันเขื่อนมันเสียหายนะจะตัดออกเป็นเป็นประจำทุกปี แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าไม่ได้ตัด ทางกรมชลประทานก็เลยเอารถแมคโครมาดันออก นะทุกๆปีเนี่ยก็จะ ชาวบ้านช่วยกันตัด เออ นะเราก็เดินทางกลับนะทุกท่านโอ้ดูน้ำ มวลน้ำมหาศาล เฮ้ยเกือบแล้วโอ้เกือบชน โอ้ยขี่รถยังไงเนี่ยไม่ดูเลย เกือบชนนะทุกท่าน ไปมองหน่อไม้เขาอีก เดี๋ยวเราขับรถไล่วัวเอ้ยไม่ใช่ มันเหมือนเนาะ เราเอาวัวไปล่ามแล้วเราไล่กลับบ้านอะไรแบบนี้นะ เหมือนอยู่ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะท่านถึงขั้น ฮะ รถมันพังแล้วบ่ อ้าวรถเสีย รถเหมือนจะพังแล้วนะทุกท่านเออปั่นเร็วๆหน่อย ปั่นช้า ปั่นเร็วกว่านี้อีก ถ้าปั่นเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ไล่กลับบ้านแล้วนะท่าน เฮ้ยเห็ดปลวก เมื่อกี้เนี่ยใช่อยู่ เฮ้ยเป็นอะไรนะ ฮะ รถมันไม่ติดแล้วอ้าว รถสตาร์ทไม่ติด ไปจูงกลับ รถเป็นไร เพราะมันไม่ได้เป็นอะไรนะ
นี่มันไม่เป็น
ไหนมาดู อืม นี่ เจ้า บ้าหรือเปล่านี่
ไม่รู้เด็ก
มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
มันเป็น เมื่อกี้มันไม่ติด
เออ รถไม่เป็นอะไรบอกว่ารถเป็นอะไร หุยเลยหุย หุยเลยหุย ไอ้หลงไปไหนละไอ้หลงนะ ไม่เห็นออกมารับเลย เนี่ยเหมือนฝนนั่น ลอง ลอง ลองเอ้ย ลอง อ่าโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ต่อก่อนนะสวัสดีครับ